นะว่าเขาไม่ได้นะเกมค็อกเทลของเรานะถ้าเขาแตกก็แตกโอ้โหยัดเคคูณอีกแล้วเอามาอีกแล้วมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเงินรางวัลของเรานะโอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆปังไม่ไหวนะจะรอบนี้นะ อ่ามาแบบไม่หยุดอีกแล้วนะรอบนี้นะ มาแบบไม่หยุดอีกแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนี่ยนะเงินรางวัลของเรานะถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนจ๋าเงินรางวัลได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทก็ยังคุ้มอยู่นะทุกคนจ๋าดีกว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาในเกมสล็อตค่าย พี จี นะจ๊ะทุกคนจ๋าชื่อเกมว่า Cocktail นะจ๊ะเออ Cocktail อีกแล้วนะ Cocktail อีกแล้วนะห่างหายกันไปนานมากเลยนะจ๊ะเกม Cocktail ของเรานะ อ่ะวันนี้น้องพกทุนมาที่สองร้อยบาทนะคะเรามารอรุ้นพร้อมกันนะคะทุนสองร้อยเขาจะแตกให้เราหรือเปล่านะ อ่ะทุนสองร้อยเขาจะแตกให้เราหรือเปล่านะ Cocktail ของเรานะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะ อ่าเปิดเข้ามาเขาก็ให้เลยเหรอวะ มาแล้วค่ะเงินรางวัลก้อนโตของเรามาแล้วรอบแรกรอบแรกนะอยู่ที่เท่าไหร่นะอ่ะ จะปังจะปัวไหมวันนี้นะค็อกเทลของเรานะมาในทุนสองร้อยนะวันนี้เขาจะแตกให้เราเท่าไหร่นะคะวันนี้นะอ่ามารอรุ้นพร้อมกันเลยจ้าอะไรมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆแบบไม่หยุดเลยนะคะทุกคนจ๋าสำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนจ๋ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเออน้องเล่นอยู่ค่ายยูฟ่าเจ็ดสิบเจ็ดนะจ๊ะ เออรับรองว่าแตกดีแน่นอนแต่วันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแตกให้เราหรือเปล่านะทุกคนนะพกทุนมาน้อยนะพกทุนมาแค่สองร้อยอ่าเงินรางวัลของเรามาที่สองร้อยสามบาทนะคะอ่าก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนนะเออเปิดมาก็ได้แล้วนะนะมา โอ้โหเต็มหน้ารอบนี้โอ้โหแม่งเต็มหน้าเลยว่ะรอบนี้โอ้โหมาแล้วมาแล้วนะจ๊ะรอบนี้ของเรามาแล้วนะเงินรางวัลก้อนโตของเรามาอีกแล้วจ้า เมื่อกี้เต็มหน้าเลยนะทุกคนนะโอ้โหตัวคูณโคตรเยอะเลยนะเมื่อกี้นะ อ่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะจ๊ะรอบนี้นะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องกันมาเยอะๆนะจ๊ะน้องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะจ๊ะเออจะได้มีแรงแหกปากต่อนะทุกคนนะเออมา น้องลงคลิปให้ดูทุกวันนะคะทุกคนจ๋าเออรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะติดตามกันมาเยอะๆเลยนะคะ มาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะรอบนี้นะนะไปกันต่อเลยค่ะ วันนี้น้องพกทุนมาที่สองร้อยนะทุกคนนะตอนนี้ได้มาพันกว่าแล้วนะทุกคนนะเออถือว่าเลิศป่ะเลิศไหมต้องเลิศแล้วล่ะนะแบบนี้นะว่าเขาไม่ได้นะเกมค็อกเทลของเรานะถ้าเขาแตกก็แตกโอ้โหยัดเคคูณอีกแล้วเอามาอีกแล้วมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเงินรางวัลของเรานะโอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆปังไม่ไหวนะจ๊ะรอบนี้นะ อ่ามาแบบไม่หยุดอีกแล้วนะรอบนี้นะ มาแบบไม่หยุดอีกแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเนี่ยนะเงินรางวัลของเรานะถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนจ๋าเงินรางวัลได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทก็ยังคุ้มอยู่นะทุกคนจ๋าดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะอ่ะเรายังไปต่อนะเรายังไม่พอแค่นี้นะอ่ะ อ้าวเงียบเงียบอีกแล้วจ้าการหมุนฟรีหมดแล้วนะ อ่ะ มาเงินรางวัลรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะอ่ะมารอโอ้โหมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะพี่จ๊ะพี่จ๋านะมา อ่ะรีบรับรางวัลเลยสิคะอ่ะมา อ่าเราไม่รีรอเราไม่ชักช้านะทุกคนนะเราชอบซื้อนะอ่าทุนน้อยแต่ซื้อเหลือซื้อเสลือเกินนะเงินเยอะไม่ไหวนะเออมาโอ้โหเต็มหน้าอีกแล้วรอบนี้โอ้โหแม่งสุดจัด อ่าสุดจัดแต่ได้ยี่สิบเจ็ดบาทเนาะเออมาไม่เป็นไรนะทุกคนนะเบสสองบาทจะเอาอะไรมากมายเนาะอ่าเล่นพอขำๆเท่านั้นนะทุกคนนะเออน้องสร้างคลิปมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะอ่ะ ทุนสองร้อยพกทุนมาน้อยนะทุกคนนะวันนี้นะน้องพกทุนมาน้อยนะแต่ไม่รู้ว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะจ๊ะทุกคนจ้ะจบที่เท่าไหร่คือจบที่เท่านั้นแหละเออมาได้เท่าไหร่ก็ได้นะอ่ะทุนสองร้อยแตกเป็นพันนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะทุกคนจ๋าเออไม่โลภนะไม่โลภนะ อ้าวไม่คุ้มเลยรอบนี้โอ้โหได้มาห้าสิบหกบาทเป็นไปได้ยังไงวะอ่ะแล้วก็หมุนไปต่อเลยน้องเปิดเทอร์โบนะทุกคนนะมันเลยเร็วนิดนึงนะทุกคนนะ โอ้โหกลับมาเงียบอีกแล้วจ้าทุกคนนะรอบนี้นะกลับมาเงียบอีกแล้วนะ เอา scatter จะลงให้ฟรีหรือเปล่าโอ้โหไม่ลงนะไม่ยอมลงให้ฟรีเลยนะจะให้ซื้ออย่างเดียวอันนี้มันก็ไม่ไหวนะทุกคนนะเออเพิ่ม bet มาเป็นสามบาทนะทุกคนนะรวยไม่ไหวนะเออมีทุนอยู่ตอนนี้ได้กำไรมาพันหนึ่งนะทุกคนนะ เออได้กำไรมาแปดร้อยนะทุกคนนะคะเออเล่น bet ตาละสามบาทเลือดไม่ไหวนะเออกลัวเงินหมดไม่ไหวนะ เอาคูณอีกแล้วรอบนี้ อ๋อเต็มหน้าอีกแล้ว เออ ถ้าเบ็ดสูงก็ดีนะทุกคนนะ โอ้โห รับรองว่าได้เยอะแน่นอนนะ อ่ะ วันนี้น้องพกทุนมาน้อยก็ขอเล่นเบ็ดแต่ละน้อยๆนะทุกคนนะ อ่า วันนี้น้องพกทุนมาที่สองร้อยบาทนะคะ ตอนนี้น้องได้มาพันหนึ่งร้อยนะทุกคนนะ ตอนนี้นะว่าคุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วคุ้มอีกนะคะ ได้แค่นี้เราก็พอนะคะ อ่า พกทุนมาน้อยนะจ๊ะ แต่ก็ได้มาไม่น้อยนะคะสำหรับเกมนี้ สำหรับคลิปนี้น้องฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ